วันนี้เล่นเป็นตัวอะไร
ไม่รู้เลยเขาจับแต่งตัวผมไม่รู้ผมทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยวนี้คือไปแบบสายเวธุรกิจแล้วไง
แก่แล้วไง
เออเดี๋ยวนะถ้ามึงแก่นี่กูไม่หง่อมเลย
ไม่ใช่หมายถึงมึงอะแก่
อ๋อ
นี่แบรนด์เจลาโต้บาร์นะฟังก์ชันสุดตาเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู
สุดยอดเอาตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวให้แม่ผมนับเอาตาตางมาจ้ะ
แค่เริ่มวันนี้ทีมงานมี1คันรถยางแตก
เสียงมีปัญหา
เสียงอะไร
เสียงสัญญาณเสียง
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันทำงานแข่งกับเวลาหนักกันทุกคนตอนนี้ หนูไม่รู้ว่าหนูก้าวขาผิดออกจากห้องหรือเปล่า แค่เริ่มวันนี้ทีมงานมี1คันรถยางแตก แล้วประเด็นคือต้องเป็นคันแรกที่มาถึง standby ที่นี่ แล้วหนูเพิ่งรู้ตอนหนูมาถึงอ่ะไม่เป็นไรก็แก้ไปดอกแรก นี่ก็ถือว่าเป็น มาแล้วมาแล้วมาแล้วโป๊ะมากมาถึงอ้าวมีแต่โต๊ะ <laughs> รอดูต่อไปแล้วกันอุปสรรคมันมาให้เราเรียนรู้และแก้ไข
เรียบร้อยเป็นสิริมงคลซะหน่อยทำอะไรเงี้ยเราก็ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอเคไป
เสียงมีปัญหา
เสียงอะไร
เสียงสัญญาณเสียง
เมื่อกี้ไปไหว้พระมาแล้วนะ
พี่ทำอะไรครับเนี่ย
เป็น vlog ในช่อง iPAN CHANNEL ครับผม
ครับผมเบิร์ดเพจบามครับกดเข้าไปดูได้นะครับใช้พื้นที่ตรงนี้แม่งเลย
รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นลูกค้าในบุญถาวรมาซื้อมาดูกระเบื้องอะไรอย่างงี้ครับมานัดกอง6 โมงเช้าวางบิลตรงไหนครับรับตังค์ตรงไหนรับตังค์ก่อนได้ไหม
เขายังไม่เริ่มเลย
เมื่อไหร่จะเลิกกองวะเนี่ย
วันนี้ถ่ายทั้งหมดกี่ซีนครับ
อยู่ในหนึ่งตอนนะครับเป็น EP แรกเลยได้รับเกียรติจากผู้กำกับพี่ผู้กำกับคนนี้ผมร่วมงานบ่อยชื่ออะไรนะ
แล้วบอกร่วมงานบ่อย
ชื่อ
พี่ชอเอานี่ถามจริงไหมเนี่ย
พี่ชอจริงๆรู้จักจริงเดินไปหาพี่ชอหน่อยพี่ชอผู้กำกับไหนคนไหนพี่ชอ
นี่ไงพี่ชอครับ
สวัสดีครับพี่ ว่างครับมาเดินเล่น ไม่คุยกับเราเลยแล้วบอกรู้จัก แล้วกูบอกรู้จัก
นั่นเลย
ผมไม่รู้จักเขาเลยเขาไม่รู้จักกูเลยเนี่ย ทำไมต้องหลอกกันอ่ะ
ไม่รู้อ้าวตกลงรู้จักไหมเนี่ย
รู้จักอ้าวเหรอ
ไม่ใช่นี่น้องผู้ช่วยกล้อง
เอาเหรอเอาพี่กวนตีนผมทำไมเนี่ย
นะโอเคครับ
โอเคครับ
ติดตามครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณมากครับ รับบทเป็น
รับบทเป็นตัวเองค่ะ ทางนู้นเขาตลกมาเยอะแล้วนะ ทางนี้พูดนิ่งๆแล้วกัน แต่เราอ่ะเป็นตากล้องแบบอยู่ช่องเนี้ย เราก็ต้องชินกับการตลกแล้วหรือเปล่า แต่ทำไมกล้องเรายังสั่นอยู่เลยยังยืนขำอยู่เลยอ่ะฮะเราโอเคหรือเปล่า
ขำไปกับคนดู
อ๋อขำไปกับคนดู
ความรู้สึกให้คนดู
คิดเผื่อ วันนี้อยากให้โฟกัสที่กางเกงชุดเด็กทางด้านนู้นมากกว่าค่ะ
ผมเกิดมาแม่ก็เกิดมาจากท้องแม่วันหนึ่งแม่ก็พาเดินบุญถาวรเลยครับ มาเพราะที่บ้านเดินในบุญถาวรไม่เดินที่อื่นเลย
คบไม่ได้นะลิ้นสองแฉกคนอย่างเงี้ย
จริงก็บอกว่าจริงก็จะถ่ายให้แบตหมดเลยแล้วไงจ้ะ
เขาเรียกต่อบทแล้ว
แป๊บนึงครับใส่ Wi-Fi อยู่
ใช่เหรอ
ไวเลสไม่แก้ให้อีกแล้ว
5 4 3 2 ยืนเลยครับคุณพี่
ต่อไป EP ที่ 2 EP ของใครอ่ะ
EP ของพี่นายค่ะ
พี่นายมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
แต่งหน้ายัง
บอกเลยว่าขำแน่ ยังไม่ทันได้เล่นอ่ะ
นับอะไร อันนี้จะมาทำอะไร มันอยู่มา32คืออะไร
iPAN CHANNEL ครับ
อ๋อ iPAN CHANNEL ครับผม วันนี้มาทำการแสดงให้น้องชาย
วันนี้เล่นเป็นตัวอะไร
ไม่รู้เลยเขาจับแต่งตัวผมไม่รู้ผมทำอะไรเลยเป็นเสียมาซื้อของ เดี๋ยวเติมหนวดก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ฮา เนี่ยฮากันตายเลย
เสียผมพูดตรงๆนะสภาพนี้ไม่น่ารวยเลย เสียทำธุรกิจอะไรครับเนี่ย
ขายตรงขายตรง
ขายตรงไหน
ตรงหน้าบ้านเลยไม่ได้ขายตรงอื่นเลย นึกจะเป็นภรรยาแล้วนะ ไอ้เต้าน่ารักนี่
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
คือหนึ่งมันทำงานแข่งกับเวลาสองคืออยาก support ทีมมาแหละก็แบบน้ำเนื้อมันก็มีแต่มันก็น้ำหวงน้ำหวานเพิ่มหน่อยไงก็คนตอนนี้ไม่พอน้องทุกคนแบบว่าวุ่นวุ่นกับหน้าที่ของตัวเองอยู่หนักกันทุกคนตอนนี้แก้ปัญหากำลังหาทีมสวัสดิ์ทีมอะไรมา support หน้างานเพิ่มพี่หนุ่ย
เอาหนูมาทำไม
เป็นไงทำงานไม่ทันเหรอ
คนไม่รู้ มันมาลุมมาตุ้มกันหลายๆอย่างที่มันเป็นปัญหาก็ด้วยคิวของหลายๆคนที่มันแบบว่าติดขัดกันเหมือน run ไปบีบบีบบีบแล้วความเป็น produce บีบทีมงานกูก็เหมือนไปกดดันเขาเขาก็ต้องใช้เวลาในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย พอมันบีบด้วยเวลาที่มันน้อยอยู่แล้วเงี้ยพอเราไปบีบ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 เขาไปอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกดดันแล้วก็แบบทำไมเราไม่ให้แบบด้วยอะไรหลายๆอย่างมันบีบให้มันต้องเป็นแบบเนี้ย แต่จริงๆก็แอบบอกแหละว่าเราก็มีเผื่อเวลาในใจแหละ แต่เราก็ไม่บอกหรอกทำเป็นคนใจดีไงว่าแบบพอเกินเวลาแล้วก็ไม่เป็นไรพี่หนูให้ได้แต่จริงๆคือเผื่อไว้
เรื่องคู่ไม่ต้องเชื่อพี่แต่ถ้าเรื่องพี่ยกให้พี่เลยน้อง นี่แบรนด์เจลาโต้บาร์นะฟังก์ชันสุดตาเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู
สุดยอดเอาตัวนี้เลยครับเดี๋ยวให้แม่ผมนับเอาสตางค์มาจ่าย
เอาหมดนี่เลยค่ะคุณน้อง
เอาหมดนี่เลยค่ะคุณน้องนะ
แม่ฟังแล้วร้องว่าพร้อมจ่ายพร้อมจ่าย
วันนี้ก็มาร่วมแสดงด้วยนะครับผมครับ
จะเห็นแต่
ครับผม
จับไมค์ร้องเพลง
ใช่ครับวันนี้มาติดไวเลสแรป <laughs> วันนี้พี่แจ๊บแอนก็แรปด้วยต้องมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า
ก็ถือว่าแสดงในบทบาทที่ถนัด
ถือว่าถนัดถือว่าไม่ต้องปรับอะไรเยอะครับถือว่าเป็นบทบาทที่แบบพอสมควรไม่ได้แบบยากมากก็ฝากติดตามด้วยนะครับบุญห้าถาวรนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมีตั้งหลาย EP พี่เจแปนที่ถ่ายตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะครับผมก็ฝากติดตามมาฝากดูด้วยนะครับฝากผลงานผมด้วยนะครับแวนโจนะครับล่าสุดก็เพิ่งปล่อยเพลงไปนะครับในช่อง EFP Entertainment นะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ
และเพื่อนสาวของเราในวันนี้ก็คือเจ้าแม่แฟชั่นอย่างเฟิร์นสุพรรณลี
เสียงมันอะไรอ่ะเสียงมันอะไรอ่ะ
เน้นๆไงนี่เขาห่างหายจากการแบบแสดงนานยัง
ถ่ายแต่โฆษณา
งานซิทคอมนี่คือห่างหายไปนานนะแล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวนี้คือไปแบบสายเวธุรกิจแล้วไง ทำธุรกิจ
อะไรอย่างแก่ไง
เดี๋ยวนะถ้ามึงแก่นี่กูไม่หงอมเลย
ไม่ใช่หมายถึงมึงอะแก่
อ๋อ เอามาลองออกแบบกันดูดีกว่านะคะว่าคุณน้องเนี่ยต้องการแบบไหนอยากได้แบบไหนว่ามาเลยค่ะน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ห้องน้ำเนาะขนาดเท่าไหร่
ประมาณ4
ประมาณ4ตารางเมตร
ใช่ค่ะ
อุ้ย2 คูณ 2
4 คูณ 1
4 คูณ 1ก็เดินตะแคงเข้ามาดิสิคะน้อง
รอ
แคบเลยค่ะ
น้องเชนจันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านบทยัง
อ่านแล้วของหนูมียูซีมาได้
3 2 1ไป
ไม่ว่าชอบคนไหนเรามีให้มากกว่า ไม่ว่าคนไหนทำได้อันมอง
แล้วหนูก็ต่อเลย
มีสีเลือกเท่าไร
เลือกเท่าไรเท่าไร ว่าคุณพ่อมายืนรออยู่ตรงนี้มากับลูกสาวที่หน้าตาดีกับสวัสดี ว่าทักทาย
ที่อันไหนก็จะแหละอันนั้นจะใช่ไหมไอ้หลานใช่ไหมใช่ไหม ที่อะไรก็ร้องอะไร ที่อะไรจะก็ร้องอะไรเพราะว่าเองร้องได้ ทุกครั้งเลย ทีนี้
ที่ก๊อกน้ำเอาไว้ทำความสะอาดคุณพ่อนี้ ต้องการเชิญประธานที่ได้ตามเลย
ทั้งหมดกี่ชุดเนี่ยวันนี้
โอ้โหเยอะมาก
จำได้ปะ
ถามน้องไม่รู้อ่ะ
หนูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหแม่งเยอะมาก
เสื้อผ้า
นี่ไงเสื้อผ้ายังจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้ประมาณ10 กว่าชุด10 ชุดเนาะ
ซีนนั้นก็5ชุดแล้วเฉพาะซีนเดียว EP เดียวอ่ะเปลี่ยนร่างอีกแล้ว เป็นใครนักหนาก็ไม่รู้
นี่มันซีนบ้าเลยเนี่ย
ที่คาดผม
ไม่รู้แบบ
นี่เลือกใครแล้ว
คือเป็นคนเดียวอ่ะเล่นคนเดียวแต่ว่าหลายคนไง สักตับเลยเอาจำมุกก่อนเนี่ย
เอาหมดนี้เลยค่ะคุณน้องเอาหมดนี้เลยค่ะคุณน้องแม่ฟังเราร้องว่าพร้อมจ่ายพร้อมจ่าย
จบไปแล้วครับโอ้ยเหนื่อยมาก <laughs> จำเนื้อกันไม่ได้ดูเบื้องหลังครับที่แรปกันแม่นๆ
จริงๆคุณแม่
ผมว่าใส่แว่น
ครับผมไม่เห็น <laughs> ผมก็ว่าตอนแรกผมจะไม่ใส่แล้วแต่เขาก็บังคับไม่ใส่จนได้ก็ไม่กล้าบอกตรงๆว่ามันมองเนื้อไม่เห็นพี่ <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับขอบคุณมากนะครับพี่
แม่งหมดปอกเลยทุกคนตื่นตี 4มาถึงนี่6 โมงเมื่อคืนนอนดึกด้วยไปถ่ายละครอีกแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปถ่ายละครอีกตอนนี้กี่ทุ่มแล้วพี่
15 นาที 5 ทุ่ม
อีก15 นาที 5 ทุ่มทุกคนอยากให้ติดตามนะคลิปเบื้องหลังนี้เป็นคลิปที่แบบพูดน้อยที่สุดแล้วจริงๆเพราะว่ามันต้องสมาธิเรื่องบทเรื่องอะไรอีกเยอะเลยปกติแบบจะมีโบ๊ะบ้าโบ๊ะอะไรแต่นี่คือแบบหมดแรงแล้วฝากด้วยนะทุกคนตั้งใจมากเลยครับเขาเรียกว่าเตรียมงานอะมาเป็นเดือนนะอยากให้ดูอยากให้ติดตามเลยตั้งใจเลยนะที่ช่องของบุญถาวรแล้วก็ติดตามในช่อง iPAN Channel ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอบคุณครับวันนี้โย iPAN motherfucker.